สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานจะพาทุกคนมากินนึ่งปลาค่ะพี่น้อง เบิ่ง ใส่ผักกะแยงหอมๆ เลยค่ะ แล้วก็ปลาสองตัวพี่น้อง นอนเองเลงอยู่ค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียว หมักนัวๆ ข้ามคืนเลยค่ะ มีผักเยอะแยะมากมายเลย บักบวบ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ แจ่วบักพริกดิบพี่น้อง แล้วก็ที่ขาดบ่ได้อีก ก็คือข้าวเต็มติ๊บเด้อ มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง บ่เว้าหลาย อย่าห่าง หิวข้าวนะคะ โอ้ย ห่วย มาติดมือตั้งแต่เริ่มแท้ อันดับแรก เฮาต้องชิมปลาเฮาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอือบใส่ข้าวนัวๆ แซ่บมาก แจ่วพริกดิบ บักแครอท หวาน มีเห็ดด้วย แล้วก็ยอดบรอกโคลี พอดีแซ่บ เพราะว่าครัวอีสานไม่ชอบให้มันเละ ให้มันกรอบๆ ไหม มันแซ่บ แจ่วก็คุยเลย ผักกะแยง นึ่งใส่ปลาแซ่บๆ ผักกาด กะหล่ำ นัวมาก ลอง คุย <laughs> คุย อยากกินมาโดนละ นึ่งปลา เจริญอาหารคักมื้อนี้ สมใจ ออกจากตำบักหุ่งมื้อหนึ่ง แต่ว่าจักสิแล้วบ่ดอก ดึกๆ มาก็หิว <laughs> คุย หอม ปลานี่ นึ่งก็แซ่บ ทอดก็แซ่บ ก้างเขาก็บ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง เป็นเนื้อคล้ายๆ ปลาอีหยังล่ะ ปลาซีบาท ซาบะบ่ จั่งใด ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้อง แซ่บ <laughs> เปลืองผัก แซ่บ อยากกินนึ่งปลานิลแต่ไม่มี แต่ว่าอันนี้แซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบใส่เต็มท้องเลยพี่น้อง <laughs> นัว ม่วน ม่วนผักกะแยง ใส่ผักหลายๆ แบบนี้ สุดยอด โอเคค่ะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอ ครัวอีสานจะไปกินต่อนะคะ แซ่บพี่น้อง อยากกินมาโดนแล้ว โดนๆ เทื่อจั่งได้กินนึ่งปลาอยู่เมืองนอก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ข้าวติดมือพี่น้อง